สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้า Channel ค่ะ มาแกะสะตอกันนะคะ นี่เลยนะคะ สะตอค่ะ เพื่อนป้าส่งมาให้นะคะ นี่เลยค่ะ เยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้ป้าจะทำเมนูสะตอผัดกะปิกุ้งสดค่ะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แกะไปได้บ้างแล้วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนส่งมาให้ค่ะ สะตอข้าวค่ะ ฝักใหญ่ๆเลย สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับเมนูสะตอผัดกะปิกุ้งสดนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็นี่เลยนะคะ สะตอที่บอกไปแล้วตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็นี่กุ้งค่ะ กุ้งเดี๋ยวเราจะแกะเปลือกออกผ่าหลังแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นี่พริกค่ะ ใช้พริกสองอย่างนะคะ ใช้พริกแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ หอมค่ะ กระเทียม กะปิค่ะ กะปิ อ่า กะปิ น้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกะกุ้งกันเลยนะคะแกะกุ้งนะคะ เราก็จะผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นหลังออกนะคะ วันนี้ได้กุ้งมาสดมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะเรามาลงมือตำพริกสำหรับผัดกันนะคะ วันนี้ป้าจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะผัดกระทะใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมเครื่องพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่เครื่องแกงที่เราตำเอาไว้ลงไปผัดกับน้ำมันได้เลยนะคะ นี่ป้าผัดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะผัดจานใหญ่ค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมก็นำกุ้งลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ ใส่กุ้งเลยนะคะ นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะคะ น้ำที่ป้าจะใช้นี่คือเป็นน้ำที่ล้างครกนี่นะคะ ใส่น้ำลงไปเลย กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมค่ะ หอมแล้วค่ะ นี่นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้เราจะใส่สตอเลยนะคะ สตอป้าก็จะใช้เยอะเลยนะคะ จะใส่หมดนี่เลยค่ะ เพราะว่าสตอป้ามีเยอะอะค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนป้าด้วยนะคะ ส่งสตอสวยๆมาให้ค่ะ หลังจากที่เราใส่สตอแล้วนะคะ เราก็ผัดต่อไปได้เลยนะ สตอที่ป้าใช้วันนี้เป็นสตอข้าวนะคะ ซึ่งสตอข้าวเนี่ยค่ะ อ่า ความพิเศษของเขาก็คือว่ากลิ่นเขาจะไม่แรงนะคะ เราก็สามารถ อ่า นำลงมาผัดอย่างนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปลวกน้ำนะคะ เพราะว่า อ่า สตอข้าวเขาจะไม่มีกลิ่นน้อยมากค่ะ ไม่ค่อยมีกลิ่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ อ่า ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่เราไม่ต้องไปใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่า ในเครื่องแกงของเรานี่คือมีกะปิอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะมีความเค็มของเขาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดสะตอนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สะตอผัดกะปิกุ้งสดของเรานะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube ลุงป้า ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ